เจเป็นคุณป้าเนี่ย
ใส่ไม่ดีเรียกว่าคุณป้า
เลนถามว่าไอ้คำว่านิสัยไม่ดีคือคำประจำตัวของเลนใช่ไหมอ่ะ
นอกจากจะเป็นคำประจำตัวแล้วอันนี้คือพูดจริงๆพูดจริงจากใจจริงว่านิสัยไม่ดี
อ๋อพูดจริง
รู้เลยว่าคนที่เราคุยด้วยนิสัยเป็นยังไง
ไม่เคยเล่น
ก็ฆ่ากันเองพัด
ยูคุง
อะไรพัดตันให้ได้ดิเอาดิเล่นตันอันเดสให้ได้ดิ
อันเด็กก็ไม่เคยเจอด้วยชิบหาย
ชวิง
ฝ่ายศัตรูมีตัวนอกสนาม
ชิง
มันแจกไพ่นี่คืออะไร
ก็ถ้าเกิดแต้มถึง21เมื่อไหร่ก็ GG
ผ่อนเป็น
แต้มได้จากอะไร
ซัมมอน
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยว เอาไปดูทีไปดีกว่า
คุณคิ อะไรเวียงของกระแสพลังนุ่มนวลนี้คือเป็นบัฟของอะไร
ฉันเห็นนอนนั่น
อย่าเรียกว่าบัฟอะมันคือไม่มีบัฟไม่ใช่
ไม่มีบัฟ
มันไม่เชิงว่าบัฟอะ
โอ้โหซะด้วย
มันก็ใช้อย่างนี้ทุกรอบอะ
มานี่มาเฮ้ยแมวดีกว่าเฮ้ยคนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะ
คนไหนอ่ะ
นี่คนนี้คนหัวโต
เฮ้ยหันไปกันทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดิฉันไม่เกี่ยวค่ะดิฉันจะมาเดินเล่นเอง
ทำไมต้องเป็นผม
เฮ้ยทำไมมันตัวนอกสนามได้วะละมุด
โอ้โห โอ้การที่คุณให้การมาขนาดนี้
หนีดีกว่า
แม่ได้เวลาฟาร์มเงินแล้ว ไม่อยากไล่อยู่จูเก่งเกิน
เก่งยังไงเก่งจูไม่เป็น
ไม่เชื่อ
ขี้โม้
เราจูไม่เป็น
โอ้ยไอ้นี่ก็
เนี่ยถามฮันเตอร์ได้
ไม่เชื่อ
โอเคโอเคไม่ตายไม่ตาย
เราจูไม่เป็น
โอ้ย
โอ้ยก่อนเหรอ
เอาไปดีกว่า
ใช้ปืนไปแล้วใช่ไหมใช้ปืนไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยแน่จริงก็มาดิ
ไม่เกลียดแอคจริงเลย
วันนี้
วิไพ่น้อยจังเลยอ่ะอยากได้เพิ่มป่ะ
โอ้ย ไม่น้อยเหรอ
อย่าพึ่ง
โอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันเหลี่ยม
เอามาที่เบอร์ขอที่เปิดไมค์ไม่ได้เพราะว่าเอาหูฟังไปชาร์จอยู่ เนี่ยมาละ มีคนเดินเกมการ์ดเกมการ์ดคือก็อบีคนเดินก็
แปลงร่าง
คุณทำ
แปลงร่างจริง
ไม่ได้แล้วตรงนี้
อุ้ย
ตามมาทำไมเฮ้ยตามมาทำไมอ่ะ
มานี่เลยโอ้ยนั่นหน่อย
โอ้ได้การลบเฉยเลยขอบคุณนะโตโน่
เอา
นะโตโน่
โอ้ยเฮ้ย ไปดีกว่า
ใช่ภูเขาบทหนึ่ง
โอ้ บูบี้
เฮ้ยมีใครส่งการ์ดผม
ผม เหมือนที่ใต้จะจบ
เป็นตรงอย่างนี้ พัดมาคิดถึงไม่ใช่เหรอพัด
อยู่กับเพื่อนกันนะ
อะไรพัดของฝากไป
ให้เท่าไหร่
โอ้ยโอ้ยลุงค่ะ
เฮ้ยผมได้เปรียบแล้วเนี่ย
โอ้ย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 แต้มอย่างนี้เหรอ21แต้มอย่างนี้เหรอพัดมานี่มา
พัดมานี่มา
ใครเล่นนะเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งมานี่เลยมานี่
มานี่มา
โทเนนเนาะ
เอานี่ก่อนเลย
อ้าวมีคนปาวืดมีคนปาไพ่วืด
นี่เลยก่อนนี่มานี่ขอให้คนปาเวอร์
ควรตั้งไป
ผมบอกแล้วทำอะไรกันใช่ไหม
ชั้นแรก
อ้าวไอ้เหี้ย
นิวิเลตแบกข้างบนซะ
อินเวอร์เลน
นิวิเลตโคลีน่าก็คือ แล้วก็หาฮิวแรงๆสักตัวนึง
เรือโล่ดี
ปั้นชาลอตไว้ปะ ไม่ชาลอตน้ำแข็ง
ลืมไปว่าอันนี้ไม่ต้องบังก็ได้
อยากพิมพ์ emote ได้จังเลยเวลาเล่น
ใครอ่ะ
เอาเจ้ามูลมาก็ได้นะ
หากเริ่ม turn ฝ่ายเราพรสวรรค์แตกต่างกันสองใบจะจั่วพรสวรรค์เพิ่มอีกใบหนึ่ง
แล้วก็เอา ข้างล่างเป็นอาราชิโน่
พี่อย่าทำหนูเลยครับพี่
มาแล้ว
ไหนนับบีกองทัพอีกคนหนึ่งร่างโค้งอยู่ไหน
เจอการ
อะไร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 ไม่มี
การที่ใช้
ไม่ใช่กับอะไรนะภูเขา
ใช่ใช่เขา buff มา
โอ้ยกระตุกกระตุกเน็ต ping เน่น ping เนี่ย
ฝั่งนู้นแม่งการ์ดเต็มมือแต่คิดหนักอะ damage เข้าไปแล้วไงเหลือแต่ตัว healer ไม่อยากทำไปเล่นไปฟูริน่ามัน buff ตีธรรมดาโหดจัดนะเว้ย
เอานี่ก่อนแล้วกัน
เหลือ2แต้ม ulti ไม่ได้อยู่แล้ว
งั้นเอาขวานเลยอันนี้เลย
งั้นใบสามดีที่สุด
อยากให้มันดูได้จังเลยถ้าพี่นิวตีไปนี่เท่าไหร่วะ ยังไม่ได้ใส่อาวุธเลยอยากใส่อาวุธ
ชิบหาย
เฮ้ยฝั่งนู้นไม่คิดหนักมากเลยเวลาจะหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ถามจริง
อันนี้คุณทำแบบนี้เราจะตายห่ากันหมดนะคะ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
การที่คุณทำแบบนี้
ใครนะ
ไม่นะ
ฝั่งนู้น buff ฮิวอย่างเดียวเลยฮิวสู้
ตาย ตายแน่ๆตายแน่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันฮิวกลับใครแช่งวะ
ๆเมื่อกี้ใครมันปาไพ่ใส่มือวะ
วันนี้มาขวัญ
ด้วย
เราคิดถึง
ต่อน้ำแล้วเมื่อกี้
โว้ยแล้วเน็ตมาปิงเอาอะไรตอนนี้วะเนี่ย
ฝั่งนู้นเขาจ่วย
เฮ้ยโตโน่ไปตามควันที่น่ะอีลองทองตรงนั้นน่ะ
buff อะไรมาวะทำไมตีแรงจังเลย ปกติ ulti แค่2หน่วยไม่ใช่หรอ
นี่เลย
เยี่ยม
อันนั้นป้าฟาร์ดาเมจนี่ไง
อ๋อ เขา buff หม้อทองมา
ไม่
หม้อทองมา
กำลังยัดไพ่เพิ่มให้ขวัญเลยเอ้าใส่หกเอาแต้มเอา
โอ้ยชิบหายแล้ว
เอาเลน
อย่านะ ไอ้
เลนไปไหนเลนเอ่ย
อย่า
auto อีกทีหนึ่ง
อย่า โอ้โหแล้วมาขนาดนี้การที่คุณทำอย่างนี้
เออ
โหเน็ตปิงด้วยประเด็น การที่คุณทำแบบนี้
เอาเด็กคือ นี่ไม่ได้
การที่คุณทำแบบนี้
โอเวอร์โหลดโดนตันหนึ่ง
อุ้ยเรากดใช้ไม่ได้ กดใช้ไฟไม่ได้
ไปเลยเลนเรามีอยู่
บวก10
เลนดูตอนจบให้เรานะ
จะรอดยังไงโอ้แต่ละใบของยูเยอะๆทั้งนั้นเลย